ชั่วโมงละ100 บาท
ไปเลยไปเลย
น้ำมันไม่ลึกลูกลงได้เลยครับ กระโดดลงเลยกระโดดลงเลยไม่ลึกครับกระโดดลงเลย
ก่อนจะไปเที่ยวค่ะหรือในทุกๆวันนะคะคุณแม่ต้องเสริมวิตามินให้กับเด็กๆก่อนนะคะตัวนี้เป็นโคลินคิดนะคะกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะเคี้ยวง่ายทานง่ายสำหรับเด็กๆนะคะสูตรผสมโคลีนซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทแล้วก็สมองช่วยในการส่งเสริมนะคะกระแสประสาทโดยเฉพาะในส่วนที่ทำหน้าที่ทางด้านการเรียนรู้แล้วก็ความจำนะคะอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำเลยก็คือ ตัวเบต้าคูคิดค่ะ อันนี้จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของต้านการติดเชื้อนะคะ ส่งผลดีต่อผู้ป่วยภูมิแพ้ แล้วก็ปรับสมดุลการทำงานของภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดโอกาสการเกิดโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ อีกทั้งยังช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็ก ช่วยในการสร้างคอลลาเจนเพื่อกระดูกอ่อน แล้วก็ฟันที่แข็งแรงนะคะ เสริมในส่วนของการทำงานของระบบประสาทด้วยค่ะ ดีอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ สนใจแอดไลน์หาคุณแม่ได้เลยนะคะ มาชาร์จไฟกันค่ะ รถไม่ต้องเติมน้ำมันก็สบายแบบนี้แหละค่ะ อยากไปไหนก็ไปได้แบบสบายมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันเลยค่ะ
เนี่ย
เราต้อง
เดี๋ยวตรงเขื่อนมูลบนเนี่ย
นี่ไง ป้ายเขื่อนมูลบน
ทางบ้านพี่ฝนแต่ก่อนก็มาเส้นนี้เนี่ย โอ้ยไก่น่ากินจังเลย ปลาไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้
บ้านตลิ่งชันโอ้มีหมู่บ้านอีกเหรอบนเขื่อน
จริงเหรอ ได้แล้ว มันเห็ดยักษ์เลยอ่ะ
จะบอกว่าทางมาวิวสวยมาก อันนี้คือถ่ายแบบคลิปข้างทางเยอะมาก เพราะว่าแบบ
เห็นน้ำแล้วนี่
วิวร่มรื่นธรรมชาติค่ะ แล้วเหมือนแบบเราเข้าฤดูใบไม้ผลิเหมือนแบบเราอยู่ต่างประเทศเลยอะ <chuckles>
เพิ่งเห็นรถคันที่สอง
วิวข้างทางสวยนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ มาครบุรีครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2แต่ว่ามารอบนี้เนี่ย ที่หาดจอมทองเนี่ยมาครั้งแรกเลยนะคะ ทางมาสวยมากจริงๆค่ะ
โอ้แพหนูเขานอนนุ่นนอนตรงกลางแพตกปลาเลี้ยงปลานะ ทางเข้า
โอ้เจอควายด้วย
ไหนโอ้โหแม่น้ำมันบัวปะน่ะ
นั่นไง ควายลูก
มาถึงแล้วเราก็เลือกร้านได้เลยนะคะว่าเราจะไปจอดรถที่ร้านไหนนะคะก็จะมีคนคอยโบกรถอยู่ค่ะเราก็ขับเข้าไปด้านล่างได้เลยนะคะเข้าไปจอดรถตรงใต้ร่มได้เลยค่ะ
แน่ใจค่ะห่วงยางก็มีนะคะ โอ้ย
โอ้ยบรรยากาศมันแบบดีเนาะนั่งแบบว่าติดไอ้นี่เลยอ่ะน้ำมันลึกไหมพี่
ไม่ลึกค่ะ นี่ดูเหล็กเด็กลงไปดิ
อืม
ไม่ลึกหรอก มันตื้น มันน้ำมันลดมันตื้น
อ๋อนี่ลดอีกใช่ไหม
ค่ะ น้ำมันลดแค่เอาโต๊ะลงไปเฉย
โต๊ะเลยนะคะทุกทีเราก็เลื่อนตามเลื่อนตามนี่มันลดอีกแล้ว
อ๋อ อืม
ลดอีกแล้วก็ขยับลงไป
ค่ะขยับไปเรื่อยๆ ให้เขานั่งเพราะว่าเขาดูลูกจะได้
เขาไม่ได้มีบอกใช่ไหมคะว่าให้เล่นถึงไหนเขาไม่มีไอ้ ก็
เมื่อก่อนเขามีค่ะคราวนี้น้ำมันไม่ลึกมาก
อ๋อก็เลยปล่อยไป
มีหอยด้วย
แต่ก็ต้องมองดู
มีที่ล้างตัวไหม
บรรยากาศดีมากแล้วเวลาเล่นเราไปอาบน้ำตรงไหนพี่
ข้างบนเลยค่ะที่ร้านค่ะ
ข้างบน
เสียค่าเข้าไหมคะห้องน้ำ
ถ้านั่งโต๊ะเราก็ไม่เสีย
ค่าอาบน้ำเนี่ยเสีย10 บาท
10 บาท
ถ้าร้านอื่นจะ20
อ๋อ
เพื่อนสั่งข้าวให้ลูกไปเปิ้ล
ไม่อันนี้มันอันนี้มันน้ำจืดเราอาบน้ำตรงนี้ก็ได้
น้ำจืดค่ะก็น้ำอันนี้อะไปอาบ
แต่น้ำไอ้นี่แต่เราที่ร้านมันใส่คลอรีน
<laughs> เออ
เพราะว่ามันคัน
พ่อ
ถ้
อ๋อ
แกะหอยให้หน่อย
าร้านบางร้านเขาไม่ใส่ไง
เราก็อาบน้ำอันนี้แหละเนาะ
แกะมันทำไม
โอ้ยนู่นไงตื้นๆเองโจ้หนูไปไกลก็ยังตื้นๆเลยยังไม่ลึกเลยอ่ะ
แต่ว่าใส่คลอรีน
สั่งข้าวให้ลูกก่อนไปลูกไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวสั่งข้าวก่อนสั่งไอ้นี่ก่อน
แม่หนูอยากเล่นน้ำ
ได้ค่ะกินข้าวก่อนค่ะเด็กๆโนค่ะ
ขอลองเลย
เอาข้าวผัดอะไรเปิ้ลเอาข้าวผัดหมูไข่
ตัวเปียกแล้วมันหนาว อันนี้เสียค่าเก้าอี้ไหมคะ
ค่าเสียค่ะ
อ๋อเสียค่าเก้าอี้ด้วย
ค่ะ
คิดยังไงคะเนี่ย
แต่เด็กก็ไม่คิดหรอก ก็คิดแค่คนใหญ่
ฮะ
คิดแค่คนใหญ่
คิดยังไงครับ
คิดยังไงนะพี่
คนละ 20 บาท
อ๋อ20 บาท
หัวละ 20
ค่ะ แต่เด็กเราไม่ต้องคิดก็ได้เพราะว่าหยวนหยวนอย่างเด็กอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคิดก็ได้จริงๆเขา
เขาไม่ค่อยได้นั่งข้าวก่อนเอาเร็ว
เมนู อันนี้เรามาร้าน ตีโอ๊ก
โกติโอค่ะ
สีโอ
ตีโอกโภชนา
อาหารอร่อยค่ะสะอาด
อ่ะ เอาอะไร
สั่งให้ลูกเลยฉันยังไงนะฉันกินปลานึ่งปลาย่างมาแล้ว
เอา สั่งกับข้าวพี่แกแล้วนะคะพี่แกก็ขับมอไซค์ขึ้นไปเพราะว่าร้านอาหารจะอยู่ข้างบนนะคะ บรรยากาศดีใช่ไหมคะลูก
ดีมากเลยค่ะ
นี่เตรียมตัวพร้อมเพื่อที่จะมาเล่นน้ำ
อุ้ยเก่งใน
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่นะคะเปิดทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะก็เวลาประมาณ8โมงเช้านะคะถึงประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งนะคะ
แม่ดูฝั่งหนูสิ
เห็นลานโล่งๆตรงนู้นไหมคะเราสามารถแบบเอาเสื่อมาปูนั่งเอาเก้าอี้สนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอามาปูนั่งได้ เริ่มไปเดินข้างบนว่า มีอะไรบ้าง อันนี้คือเขื่อนมูลบนนะคะเขื่อนแม่น้ำมูลบน สวยมากแกเอ้ยบรรยากาศดีมาก ยิ่งตรงนู้นเนี่ยว้าย ตรงนู้นบรรยากาศดีอ่ะ ป้าเดี๋ยวเราจะเดินไปดู ข้างบน โอ้ยมี เสื้อผ้าขาย นะคะ ใครที่แบบว่าลืมเอาชุดมานะคะ ก็ มาซื้อ ตามร้านค้าได้เลยนะคะ เสื้อผ้าก็เยอะมีของเล่นนะ <laughs> มีของเล่นมีหมวกมี ขนมนะคะ สามารถที่จะซื้อไปกิน ด้านล่างได้นะคะ นี่เลยบรรยากาศร้านค้า คือเหมือนเรามาทะเลเลยอะ <laughs> ใช่ไหมคะน้องพีท เหมือนเรามาทะเลเลยเนาะ <laughs> คือเป็นแบบ ทะเลน้ำจืดอะ <laughs> ไม่ใช่ทะเลน้ำเค็ม เหมือนเรามาเล่นน้ำทะเลเลยนะคะ <laughs> เอาจริงๆ แล้วบรรยากาศดีมาก อุ้ยชอบหลาย อุ้ย เสื้อผ้าเยอะเหมือนกัน กางเกงลายช้าง ห้องน้ำมีนะคะ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำมี เดี๋ยวจะพาเดินยาวไปตรงนู้นเลยนะคะ พาเดินไปดู บรรยากาศ อันนี้คือเรามาวันนี้วันที่ 16 นะคะ 16 มีนา 2567 อันนี้คือล่าสุดเลยนะ มีไอศครีมด้วยนะคะ นี่ กะทิมะพร้าวน้ำหอม อุ้ย ไก่ย่างน่ากินจังเลย
ไก่ย่างจ้าหวานฟัน
<laughs> โอ้ ร้านยาวไปนู่นเลย
มันต้องกินเลือด
มีหลายร้านอยู่ด้วยเหรอ ทางไปไหนคะพี่ ตรงไปนี่ไปไหนคะ
ไปตลิ่งชันก็ได้ หรือไปเขาจอมทองก็ได้ครับ
เขาจอมทองมีอะไรน่าเที่ยวพี่
โอ้โหเรียกเขาไอ้ฟูจิ ที่เขาลงในโทรศัพท์ว่าเขาฟูจิครับ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพี่ อ่ะ มา อ่ะ
แม่จะไปไหนค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวแม่จะพาเดินตั้งแต่ร้านนี่ค่ะ แล้วก็ไปจนถึงร้านที่เราไปเดินร้านตรงนู้น ให้ชมบรรยากาศ
สุดนู่นเลยนะ
โอ้ย บรรยากาศดีอีหลี
วิ่งไปเลยนะ
อุ้ย วิ่งไปเลยลูก พีททิ้งวิ่งไปเลยค่ะ
รถ
บรรยากาศดีมาก
วิ่งเลยนะ ไปแล้วนะ
ระวังรถนะคะ
แม่เราบอกว่าให้แม่พาหนู
คือจริงๆที่จอดรถแบบ เขาทำที่จอดรถดีนะ แต่ว่าถ้าคนเยอะๆก็คงแบบล้นมาตรงลานเนี้ยแหละ ที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ที่จอดรถเยอะ เดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้มีเป็ดด้วย
หงเหรอ
นู่นไง นู่นไง นู่นไงที่ปั่นน้ำอ่ะ
อุ้ยมีขี้เป็ด ขี้เป็ด
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าราคาเท่าไหร่
อุ้ยไม่เหลือ
ไปถามมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 100 บาทนะคะ ไม่มีแบบเหมานะคะ จะเล่น 2-3 ชั่วโมงก็คิดชั่วโมงละ 100 บาทเลยนะคะ อันนี้เรามาเช้านะคะ คนมันก็เลยยังไม่ค่อยเยอะ คนน่าจะมาแบบช่วง
หมู
เที่ยงบ่ายๆลมเย็น คือวันนี้เป็นวันที่แบบไม่ค่อยมีแดดด้วยแหละ <laughs> แล้วมันแบบดูแบบลมเย็นบรรยากาศดี ถึงจะมีแดดก็คงจะไม่ร้อนหรอกเพราะว่ามันอยู่ติดน้ำไงแล้วแบบ มีร่มมีอะไรบรรยากาศดี ร้านค้าเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> คือรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยค่ะ พามสนุกไหมครับลูก พามครับ พาม สนุกไหมครับ
แม่เหรอ แม่หนูอยากเล่นน้ำอ่ะ
<laughs> เล่นได้เลยค่ะเล่นเลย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  ปาเล่นไปเลยเล่นได้เลยลูกเล่นได้เลยเล่นได้เลยปะ
จริงเหรอ ลงเลยเหรอพี่
ไปเลย เล่นได้เลยมันไม่ลึกลูกมันไม่ลึก
แม่เอานั่งได้ไงอ่ะ
อ๋อมีหอยเต็มไปหมดเลย
แม่นั่งได้ไงอ่ะแม่
นั่งไปเลยครับอยากเล่นก็เล่นเลยครับ
นั่งได้
ตามสบายเลยครับ
อุ้ยมันลื่นมากเลยแม่
ฮะ
ลื่นอ่ะ นั่งในตัว
อ๋อ แต่แม่กินข้าวก่อนแม่จะเล่นด้วย
หวานก็อร่อย
โตเกียว
เกี๊ยวจ้า โต๊ะที่สอง
เอาอะไรให้ลูก เอาไส้หวานไหม
ไส้หวานมีไหม
เอาไส้หวาน
ไส้หวาน
สามชิ้น
เอาไส้หวานไส้กรอกด้วยไส้กรอก ชิ้นเท่าไหร่10 บาทเหรอ
อืม
นี่ละ10 บาท ดีว่าถ้าเขื่อนมูลบน สันเขื่อนนี่อยู่ตรงไหน
มีผลไม้ด้วย
ทางเข้าค่ะพี่ทางเข้ามา ทางเข้าแล้วก็ตะเลิดเลย ตรงเลยค่ะพี่ ก่อนจะเลี้ยวน่ะ ตรงเลย แล้วก็มานี้แล้วก็มีเขาจำทองไปเที่ยวชมวิวชมอะไร
มันสูงไหมพี่
ไม่สูงหรอกค่ะพี่
อืม
แต่สวยวงมาเห็นหมดทุกอย่างเลยพี่
อืม
อย่างละ25 50 บาท ป่ะแล้วก็ชมวิวแล้วก็ยูเทิร์นกลับบ้านเลย
อืม ดีนะซื้อไปนั่งกินได้เนาะบางทีเราก็ไม่อยากกินไอ้กับข้าวอย่างเดียวเนาะ
ได้ค่ะ จ้า
มาแล้ววันนี้สั่ง4อย่างนะคะไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็ปลาทับทิมนะคะทอดน้ำปลา ปลานิลต้มยำต้มยำปลานิล ส้มตำปูปลาร้า
M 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 M
จ้า
ถุงมะยมเชื่อมอ่ะ
10 บาทค่ะเอากี่อันคะ
10 บาท เอาถุงเดียวพอจ้ะ
ไอ้คนไทยมีอะไร
ก่อนจะไปเล่นน้ำนะคะลืมไม่ได้เลยค่ะตัวครีมกันแดดค่ะวันนี้เราใช้ในส่วนของตัว UV Sunscreen Cream SPF 30 นะคะของ Giffarine เพราะว่าเราจะเล่นน้ำแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะตัว SPF 30 สามารถที่จะป้องกันแสงแดดได้ประมาณ 30 นาทีค่ะมาเลย ไอติมไผ่ทอง เอารสอะไรลูกเนี่ยมีบอก มะนาวกะทิชาเขียวช็อกโกแลตเผือก choc chip สตรอเบอรี่
ชาเขียว
เอาขนมปังครับ
หนูเอาเป็นอะไรเป็นไอติมโคนหรือว่าอะไรลูก
ชาเขียว เอาเป็นขนมปังค่ะเอาชาเขียวชาเขียวล้วนล้วนเลยเขียวล้วน
อ่ะ
สตรอเบอรี่
คือแบบของกินละลานตามากค่ะ มีแบบพ่อค้าแม่ค้าขับรถมาขายเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศกรีมนะคะ
หนูเอาอะไรนะพี่
ขนมผลไม้นะคะ หรือแม้แต่ลูกชงลูกชิ้นก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
ชาเขียวอย่างเดียว หน้าดำนะพี่
แถวนี้นะคะ ไปไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าลมมันแรง ชั่วโมงละ100 บาท
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
พ่อ แม่ขยับไปอีกจะไม่รู้ค่ะ เอาลงไปด้วย
ยืนสิลูกพีทยืน ยืน <laughs> มันไม่ลึก
ไม่กระโดดลงไปอ่ะหนูก็กระโดดลง
เดี๋ยวพ่อเอาพี่พิงลงก่อนเพราะว่า
ลูกนี้หนูคุ้นขึ้นแบบนี้ตั้งแต่แรก แม่คะหนูขอว่ายตามแม่ไปด้วยนะคะ
มันลึกมันลึก หนูขึ้นมาข้างบนสิขึ้นมาสิ มาเร็ว
หนูว่ายตามไง
<laughs> สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่เลย นี่มันลอยกลับไปแม่หยุดหลัง
ฮะ หนูจะกระโดดใช่ไหมลูก หนูมากระโดดตรงนี้เนี่ย
รู้ พี่มาหาแล้วมันลอยกลับไปข้างหลัง
หนึ่งสองสาม <laughs> ไหนไหนพีทลองยืนซิน้องพีทลองยืนซิลูกไหนลองยืนดิ นั่นไงไม่เห็นลึกเลย
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำทริปดีๆเพิ่มไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามาครบุรีทั้งทีค่ะ แนะนำมาเที่ยวให้ครบเลยนะคะ คือทริปเนี้ยน่ะมาแบบไม่ได้ตั้งใจเลย เดี๋ยวเราจะขอแนะนำที่เที่ยวไว้ ทริปต่อๆไปอะค่ะ ถ้ามาเที่ยวอีกนะคะ ก็คือจะมาเที่ยวทำคลิปให้ครบเลยนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์อีกที่หนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาเลย ที่เที่ยวที่แนะนำนะคะ ก็คือจะมีเขาจอมทอง สะพานไม้100ปี เขื่อนลำแซะ และลูกคอนบุรีหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโกกภูพระหัตถ์ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปางคอนบุรีค่ะ ผาสามเกอเยอะมากๆนะคะ ยังไงคุณแม่ก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ